สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์บ่ายโมงครึ่งทางช่อง ยี่สิบแปด ช่อง สาม แห่งนี้ครับคุณผู้ชมครับ กระแสวันนี้นะครับเป็นเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งครับชื่อว่าแวว เธอเนี่ยนะครับไปทำงานอยู่ที่เกาหลีโดยที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมายนะคุณผู้ชมครับพูดง่ายๆภาษาชาวบ้านคือลักลอบเข้าไปเพื่อทำงานที่นั่น ปรากฏว่าไปเกิดเหตุขึ้นกับเธอครับ เธอเส้นเลือดในสมองแตกตอนนี้รอความช่วยเหลืออยู่ วันนี้ครับคุณแม่ของคุณแววมาอยู่ที่นี่นะครับพร้อมๆกับเพื่อนสนิทของเธอเพื่อที่จะหาทางนะครับว่าจะทำยังไงดีที่จะช่วยลูกสาวดีนะฮะรวมถึงยังมีเรื่องราวของความดราม่าเกิดขึ้นนะครับว่าวันนี้สังคมบอกว่า ในเมื่อหนีเข้าไปเนี่ย จะมาขอให้ช่วยยังไง หลายๆคนก็มองว่าแบบนี้ไม่อยากช่วย แต่อยากให้ฟังเรื่องก่อนนะครับอย่าเพิ่งด่าอยากให้ฟังทั้งสองมุมนะฮะเป็นสองทางต้องแยกให้ชัดนะครับเรื่องความผิดก็คือความผิดแต่เรื่องมันเกิดขึ้นแล้วเธอไปแล้ววันนี้เราจะช่วยยังไงจะทำยังไงดีวันนี้นะครับจะพูดคุยกับแม่สังเวียนเพ็งน้ำคำนะครับเป็นคุณแม่ของคุณแววแล้วก็คุณหนูแดงเพื่อนสนิทของคุณแววนะครับสวัสดีครับทั้งสองท่านครับ แม่ เห็นบอกตอนนี้ ขายหมดทุกอย่าง
ค่ะ
ควายขายไหม
ค่ะ ขายทุกอย่างจ้ะเพื่อได้เงินไปช่วยลูกค่ะ
ขายมาได้ทั้งหมดเท่าไหร่
ก็ได้เงินห้าหมื่น
ห้าหมื่นบาท
ค่ะ
เพื่อที่จะช่วยลูก
ค่ะ
มันจะพอเหรอ
ก็ให้ลูกสาวไปแล้วจ้ะค่าเครื่องบิน
ให้ลูกสาวคนเล็กไป
ค่ะ
ให้ไปทำอะไรฮะ
ค่าเครื่องค่าใช้จ่ายในตรงนู้นค่ะ
เพื่อให้ลูกสาวไปที่นู่นนะ
ค่ะ
อ้าวโอเคงั้นเดี๋ยวเรามองไล่เหตุการณ์ดูนะครับเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้นครับผมขออนุญาตตั้งแต่แรกเลยที่คุณแววไปทำงานไปเมื่อไหร่
ก็แม่ไม่รู้ค่ะรู้แต่ตอนส่งตังมาจ้ะ
ส่งตังมานานหรือยังประมาณกี่เดือนละ
ประมาณ ส่งล่าสุดก็เดือนก่อนนี่จ้ะ
เดือนก่อนที่ส่งมาแล้วครั้งแรกที่ส่งประมาณกี่เดือนละ
เจ็ดถึงแปดเดือน
ก็เก็บถึงแปดเดือนแล้วจ้ะ
เจ็ดแปดเดือนนั่นแสดงว่าคุณแววเนี่ยเดินทางไปเกาหลีเมื่อ เจ็ดแปด เดือนก่อนถูกไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
อ่า ไปที่นู่นเนี่ยไม่มีใครรู้เลย
ค่ะ
จนกระทั่งเธอส่งเงินมาให้แม่เท่าไหร่ที่ส่งมา
สามหมื่นจ้ะ
สามหมื่นบาท แล้วแม่มารู้ได้ไงว่าเธออยู่ที่เกาหลี
ก็ลูกสาวโทรบอกตอนนี้หนูอยู่ที่เกาหลีแล้วนะคะแม่
อืม แล้วยังไงอีกครับ
ลูกก็ติดต่อมาเรื่อยๆจ้ะ
อืมแม่ตกใจไหมตอนนั้นอยู่ดีๆลูกไปโผล่ที่เกาหลี
ตกใจจ้ะไม่อยากให้ลูกไปจ้ะ
ไม่อยากให้ลูกไป
ค่ะ
แต่ลูกไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
ในมุมกลับกันคงต้องขออนุญาตถามแบบนี้ลูกเดินทางไปเนี่ยเป็นอย่างที่ผมพูดเลยใช่ไหมคือไปแบบไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ค่ะ
คือผิดกฎหมายแหละ
แม่ จ้ะแม่ก็กลัวจ้ะ
อืม
เพราะว่าแม่ไม่รู้อะไรเลย
แม่ได้ถามลูกสาวไหมว่าไปเนี่ยไปยังไงแล้วทำไมถึง ลักลอบเข้าเมืองไปทำงานแบบนั้น
ก็ถามจ้ะ
เขาตอบว่ายังไง
ก็ลูกว่าลูกจะไปแล้วหาเงินมาช่วยแม่เลี้ยงลูกค่ะ
คืออยากไปหาเงิน
ค่ะ
อ่า เธอก็ส่งเงินมาให้แม่ตลอดถูกไหม
ค่ะส่งเงินตลอดจ้ะ
ครับแล้วเรื่องเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
นี่ก็ไม่รู้นะ แม่ก็
แม่ทราบได้ยังไงว่าว่าว่าคุณแววหรือลูกแม่คนโตเนี่ยเขาป่วย
ก็แบบว่าโทรไปถามลูกจ้ะวันนั้นลูกสาวเล็กคนเล็กก็บอก พอรู้แล้วก็ไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวก่อนนะแม่เอาชัดๆนะฮะ
ค่ะ
คือแม่รู้ได้ยังไง
ก็แม่แม่ก็โทรไปถามลูกว่าแม่ปวดหัวหนักแล้วลูกสาวก็ร้องทีเดียวแล้วก็หายไปเลยจ้ะ
หมายถึงแม่ได้คุยกับทางคุณแววเหรอ
ได้คุยทีเดียวค่ะ
คุยว่าอะไร
แม่ลูกปวดหัวมากเลย
เขาโทรมาหรือแม่โทรไป
แม่โทรไปจ้ะ
แม่โทรไปหาแวว
ค่ะ
ที่เกาหลี
ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วแววบอกว่าแม่
ปวดหัว
ลูกปวดหัวจังเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นวางหูเลย
ค่ะแม่ติดต่อไปก็ไม่ติดพอดีลูกสาวคนเล็กโทรมาบอกว่า ให้แม่รีบเก็บเก็บกระเป๋าแม่ก็รีบเก็บเป็นอะไรลูกแม่ว่าอย่างนี้
อืม
บอกว่าพี่สาวป่วยหนักให้ไปด่วน ลูกสาวว่าอย่างนี้แม่ก็เก็บกระเป๋ามาเลยค่ะ
แสดงว่าตอนที่แม่ได้คุยกับแววที่แววเขาอยู่เกาหลีเนี่ย
ค่ะ
วันนั้นคือครั้งสุดท้าย
ค่ะ
ที่เขาบอกเขาปวดหัวแล้วสายมันหลุดไป
ค่ะ
หลังจากนั้นทิ้งเวลากี่วันลูกสาวคนเล็กถึงได้บอกแม่ว่าพี่ป่วย
แป๊บเดียวจ้ะ
ไม่นาน
ค่ะ
แล้วลูกสาวคนเล็กไปทราบจากไหนมา
แม่ก็ไม่ได้ถามจ้ะ
อืม หลังจากนั้นแม่เก็บกระเป๋ามากรุงเทพเลย
ค่ะ ค่ะ
อ่ะมาทางหนูแดงเป็นเพื่อนสนิทของแวว
ค่ะ
แล้วมาเกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้ฮะ
อ่าหนูแดงอะค่ะ
อืม
ก็เจอในเฟซเจอที่เขาแชร์มาในเฟซแชร์มาเยอะมากแล้วก็ตกใจว่า แววเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทของเราแล้วไปอยู่ที่เกาหลีได้ยังไงเพราะว่า แววเนี่ยเขาก็ทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่แล้วล่าสุดที่ที่คุยกับแววอะค่ะ
อ๋อคือเขาทำงานอยู่ที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพ
ใช่ ไม่ค่ะโรงโรงพยาบาลที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด
อ๋ออ่าอ่าอ่าอยู่ที่ที่ร้อยเอ็ดแล้วไงฮะ
ค่ะ ค่ะเป็นผู้ช่วยพยาบาลอยู่ที่นั่น
ครับ
แล้วหนูแดงก็ไม่รู้สาเหตุเลยว่าเขาไปอยู่ที่เกาหลีไปป่วยที่เกาหลีได้ยังไง
อืม
เพราะว่า จากส่วนตัวของแววเนี่ยค่ะแววเขาเป็น เป็นคนเป็นคนดีเป็นคนกตัญญู
อืม
แล้วก็ ลำบากมาตั้งแต่เด็ก เราก็เรื่องภาระหนี้สินอะแววจะเป็นคนแบกแบกรับ
อืม
ตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ตอนมัธยมเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็ คือตอนนั้นอะแววต้องดูดูแลน้องสองคนที่กำลังเรียนมัธยมอยู่ด้วยกัน
ก็คือแพท
ก็คือแพทแล้วก็การ
กับ แพทกับการเป็นน้องนะ
ใช่ค่ะ
แม่แม่มีลูกสามคนใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็คือมีแววคนโตนะ
ค่ะ
มีแพทคนที่สอง แล้วก็การการนี่ผู้ชายผู้หญิงฮะ
การผู้หญิงค่ะ
การเป็นผู้หญิงสามคนเลยนะ
ค่ะ
อ่าน้องการนี่สุดท้อง
การการ ไม่แพทคนสุดท้อง
อ๋อแพทคนสุดท้องการเป็นคนที่สองนะ
ค่ะ
โอเค ต่อจากนั้นยังไงฮะ
ค่ะแล้วก็หลังจากนั้นก็คือพ่อกับแม่เนี่ยจะไปทำงานที่ต่างจังหวัดตลอดก็คือเป็นเหมือนกับหิ้ว gift shop อะค่ะขายตามตามชายหาดหรือว่าตามบขสตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เดินเหมือนเดินขายไปเรื่อยๆได้ห้าบาทสิบบาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันหนึ่งก็อาจจะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย บาทอะไรเงี้ยจากการขาย gift shop อะค่ะ
ครับ
แล้วก็ เก็บเป็นเงินเดือนแล้วส่งมาให้แววแต่ในทุกๆเดือนอะค่าใช้จ่ายมันไม่พออยู่แล้วสำหรับพี่น้องสามคน
อืม
แล้วแววก็ไม่เคยโทรกลับไปขอแม่เขาจะใช้วิธีการแบบ ขายของตลาดนัด
หางานทำเอง
ใช่ตกตอนเย็นก็คือเขากับหนูแดงอะค่ะแววอะเขามีรถมอไซค์แต่บ้านหนูแดงไม่มีอะไรเลยมีมีแค่รถเข็นนะคะรถเข็นที่เข็นไปตามทุ่งนาไปอะไรเงี้ยที่คนเขาคน
อืม
คนบ้านๆเขาใช้ เราก็จะเอาพวก ลูกชิ้นนะคะไปย่างตามตลาดนัดตามหมู่บ้านอะไรเงี้ยโดยแบบเอามอไซค์นี่แหละพ่วงรถไป แล้วก็ ไปรับเสื้อผ้าเสื้อผ้าฮัลโหลอะค่ะ คือแบบช่วยกันขายของในทุกๆวันแล้วก็ เงินที่ได้อย่างเงี้ยก็จะแบ่งกัน แล้วเขาก็จะเอาเงินตรงเนี้ย ดูแลน้องเพื่อให้ ทำยังไงก็ได้ให้มันหมดไปเป็นเดือนๆเพื่อไม่ให้แม่ค่ะเดือดร้อนมากเพราะว่าเขาก็รู้อยู่แล้วว่าแม่ ไม่มีกำลังที่จะส่งเขาหรอกเพราะว่าเวลาแม่เอาของไปขายตามตาม gift shop ตามอะไรที่เนี่ยเขาก็ไม่ได้มีบ้านเช่าอยู่ค่ำไหนนอนนั่น ค่ำตาม ตามป้ายรถเมล์อะไรก็นอนแถวป้ายรถเมล์นอนตามปั๊มน้ำมันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อ่ะโอเค อันนั้นคือเป็นเรื่องราวของวัยเด็กของคุณแววกับคุณที่รู้จักกันมาสนิทกันมาถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
ณวันนี้ คุณทราบเรื่องที่คุณแววเนี่ยไปป่วยอยู่ที่เกาหลีเพราะ Facebook
ใช่ค่ะ
ติดต่อไปไหม ติดต่อทางครอบครัวถามน้องเขาไหมหรืออะไรยังไง
ใช่ค่ะแล้วก็ตัดสินใจติดต่อแม่ไปแล้วก็บอกคือรู้เลยสถานะแม่ไม่มีใครช่วยอะไรแม่ได้อยู่แล้วก็เลยบอกขอให้แม่
อืม
ลงมาหาที่กรุงเทพหนูแดงจะจะเป็นคนพาเดินเรื่องพาเข้ามาหาผู้ใหญ่มาอ้อนวอนผู้ใหญ่อะไรเงี้ยให้ช่วย
อืม
ค่ะ
หลังจากนั้น ยังไงต่อฮะคุณมีการประสานอะไรไปแล้วบ้างตอนนี้
หลัง หลังจากนั้นก็ คือแชทอะค่ะแชทผ่านมูลนิธิของ ของปวีณาค่ะ
ครับ
แล้วก็ของคุณบุ๋มปนัดดาค่ะแต่ก็มีการตอบรับแต่ก็ยังยังไม่ได้ช่วยอะไรอาจจะเป็นเพราะว่าเขากำลังดำเนินการอยู่หรืออะไรก็ไม่ไม่รู้ค่ะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ตัดสินใจพาแม่มาที่ช่องสามอะค่ะก็มีพี่นักข่าวลงไปรับเรื่องแล้วพี่เขาก็บอกว่า
ครับผม
จะเสนอเรื่องเข้าบก.ให้แล้วก็
อ่า
จะจะรีบดำเนินการให้อะค่ะ
ครับจนกระทั่งมาวันนี้แหละ
ใช่ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ้าวโอเคทีนี้ประเด็นสำคัญคือเมื่อกี้ที่ผมถามแม่ไปตอนต้นรายการคือวันนี้แม่ขายหมดเลยควายแม่ขาย
ค่ะ
ข้าวที่ขายไหม
ที่ยังไม่ได้ขาย
ที่ที่ยังไม่ได้ขายค่ะ
แต่เห็นบอกเตรียมจะขายแล้ว
ใช่ค่ะใช่
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้คุณผู้ชมแม่คนนี้ ขายของต่างๆนานาเก็บเงินได้ห้าหมื่นควายที่ใช้ทำนาทำไร่เนี่ยขายไปแล้วไม่มีเครื่องมือทำมาหากินแล้ว
ค่ะ
ได้เงินมาทั้งหมดห้าหมื่นให้ลูกสาวคนเล็กคือแพท
ค่ะ
เดินทางไปที่เกาหลีเพื่อไปหาแววเนี่ยแหละ
ไปที่เกาหลี ค่ะ ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับเพราะแววตอนนี้ที่นู่นไม่มีใครดูแล
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ทราบไหมว่าแววไปทำอะไรที่นู่น
ไม่ทราบว่าไปทำงานอะไรนะคะแต่รู้ว่าเขาไปทำงาน
วันนี้ใครเป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายที่นู่น
อ่า แพทค่ะแพทก็คือได้เงินจากแม่เนี่ยแหละค่ะที่เราขอรับบริจาคเปิดขอรับบริจาคโดยมีพวกพี่สมาชิกทีมงานคนค้นบุญนะคะเข้ามาช่วยแล้วก็เปิดรับบริจาค
อืม
ก็ได้รับเงินบริจาคฝั่งเกาหลีมีสองบัญชีค่ะฝั่งเกาหลีแล้วก็ฝั่งไทย
อืม
ค่ะ
คือฝั่งไทยชื่อเป็นของใครครับต้องชัดเจนนะฮะ
ชื่อเป็นของแพทค่ะ
เป็นของแพทคือน้องสาว
นาง ค่ะน้องสาว
ถูกไหมครับไม่ได้เกี่ยวกับชมรมถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่ในชมรมเป็นตัวที่จะมา
ใช่ค่ะ
ช่วยแชร์ให้
ใช่ค่ะ
ว่าให้เอาเงินเข้าบัญชีของน้องสาวซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ
น้องของผู้ป่วย
ใช่ค่ะ
ซึ่งติดอยู่ที่นู่นตอนนี้กลับมาไม่ได้
ใช่ค่ะ
แล้วก็อีก บัญชีหนึ่งคือบัญชีที่เกาหลี
ใช่ค่ะ
คนไทยในเกาหลีจะช่วยบริจาค
ใช่ค่ะ
ถูกไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งครับเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะต่อสายหาทางคุณแพทน้องสาวคุณแววนะครับเพราะตอนนี้เนี่ยบินอยู่ที่เกาหลีแล้วแล้วเดี๋ยวจะถามความคืบหน้านะครับว่าอาการเป็นยังไงที่มาที่ไปทำไมคุณแพทถึงไปเส้นเลือดในสมองแตกอยู่ที่นู่นนะครับเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละครับกลับมาสู่รายการโหนกระแสคุณผู้ชมครับตอนนี้นะครับเราต่อสายหาทางคุณแพท น้องสาวของคุณแววนะครับที่เดินทางไปดูแลพี่สาวที่นู่น สวัสดีครับคุณแพทครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับหนุ่ม กรรชัยนะครับ
ค่ะค่ะพี่โนม
ครับ ตอนนี้ คุณหนูแดงนะครับซึ่งเป็นเพื่อนของคุณแววนั่งอยู่ที่นี่คุณแม่
ค่ะ
ของคุณแววแล้วก็คุณแพทนั่งอยู่ที่นี่นะครับ ตอนนี้
ค่ะ
คุณอยู่ที่เกาหลีนะ
ใช่ค่ะเกาหลีค่ะใช่ค่ะ
ครับผม เอ่อ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น ของคุณแววมันเกิดอะไรขึ้นพอจะบอกได้ไหมฮะ
อ่าบอกได้ค่ะอ่าก่อนหน้านั้นก็คือพี่สาวทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ก่อนจะเป็นประมาณสองวันนะคะ แล้วทีนี้วันที่สามที่เขา
ครับ ไปทำอะไรที่นู่นนะฮะขอโทษนะคุณคุณคุณแววไปทำอะไรที่นู่นทำงานอะไร
อ่าเป็นนวดค่ะ
นวดนะฮะ
เกี่ยวกับ ค่ะ
อ่าอ่า
งานนวด
ครับ
ในร้านนวดค่ะ แล้วทีนี้อ่าพี่สาว มีอาการปวดหัวค่ะ มีอาการปวดหัวมาก แล้วทีนี้เขาเขาขอเปลี่ยน แต่ว่าอ่าพนักงานที่เคาน์เตอร์นะคะ ที่เคาน์เตอร์มันจะมีเคาน์เตอร์ อ่าสำหรับของร้านนะคะ พนักงานในร้านนะคะ แล้วทีนี้เขาขอเปลี่ยน แต่ว่าพนักงานในร้านอะค่ะ ไม่ให้เปลี่ยนค่ะ
อืม
แล้วทีนี้เขาก็เดินไปอ้วก ไปเข้าห้องน้ำเขาก็เดินไปอ้วกอะค่ะ ไปอ้วกออกแล้วทีนี้ ก็หมดสติไปเลยอะค่ะ ในร้านนะคะ
ครับ
เพราะว่าเขาแล้วแต่ว่าแต่ว่าอ่าอ่าพนักงานนะคะไม่ให้เปลี่ยนนะคะเจ้านายไม่ให้เปลี่ยนเขาบอกว่าไม่ให้ออกอะไรแบบเนี้ยค่ะ
อืมอืม ครับทีนี้พอหลังจากที่ที่คุณแววล้มแล้วเนี่ยก็คือนำตัวส่งโรงพยาบาลถูกไหมครับ
แล้ว อ่ายังไม่ส่งโรงพยาบาลค่ะจะเอาขึ้นห้องพักในร้านมันจะมีห้องพักอะค่ะห้องพักให้พนักงานอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วทีนี้ไปคั้นเอาเพื่อนเอาไปคั้นอยู่ประมาณไม่รู้กี่ชั่วโมงอะค่ะ
อ่า
ทีนี้ไม่
เอาอะไรนะฮะเอา
ไม่ได้เอาไปคั้นเอาแบบว่าเอาไป อ่าช่วยกันพยุงอะค่ะแบบว่าให้ฟื้นให้ให้แววให้พี่แววอะค่ะฟื้นขึ้นมา
อ๋อ คือไปปฐมพยาบาลเบื้องต้นกัน
ปานใช่ค่ะแต่ว่า
อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่รู้สึกตัวค่ะก็มีอาการปากเบี้ยวมารู้สึกว่ามีอาการปากเบี้ยวค่ะแล้วทีนี้เขาก็เลยโทรเรียกรถโรงพยาบาลนะคะ ให้มารับที่
ครับ อืม
งาน
ครับผมพอไปถึงหมอหมอว่ายังไงครับ
ก็ไม่รู้ว่านานแค่ไหนถึงจะถึงโรงพยาบาลก็ไปถึงหมอหมอก็เช็คว่าเส้นเลือดในสมองแตกอะค่ะ
แตกเลยนะฮะ
ใช่ค่ะแตกเลยในสมอง วันแรกที่มา คือมันกระทันหันมากค่ะทุกอย่างมัน มันมันเร็วมากมันเร็วไปหมดเลยอะค่ะ
ครับแต่ตัวคุณแพทเองเนี่ยที่เดินทางไปหาพี่สาวนี่คุณไปแบบถูกต้องถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะมาถูกต้องค่ะอ่าก็ไปติดต่อศูนย์ค่ะ
คือ ฮะ
ค่ะ
แต่ว่าพี่สาวไปแบบไม่ถูกต้องถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีปัญหาอะไรบ้างไหมครับที่จะต้องกลับมาที่เมืองไทยนะตอนนี้
อ่าพี่สาวเหรอคะ
อืม
มีค่ะก็คือยังไม่ได้สติค่ะพยายามจะจะขอให้หมอ กลับไทยแต่ว่าหมอบอกว่าหนูจะกลับยังไงแล้วหนูคิดว่าจะกลับยังไงประมาณเนี้ยค่ะหมอบอกมาแบบนี้
อืม ก็คือหมอยังไม่ให้กลับมาพูดตรงๆถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
อ่าแล้วตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้างครับของคุณแววเนี่ย
ยังไม่รู้สึกตัวเลยอะค่ะก็มีอาการมีมือมือกระติกมือกระตุกกระติกบ้างค่ะแต่ว่าไม่ได้ไม่ไม่ได้ถึงขั้นกับคุยได้หรือว่าอะไรได้ยังนอนนิ่งอยู่เหมือนเดิมอะค่ะ
จากวัน
แต่ว่า
จากวันที่หลับไปจนถึงวันนี้กี่วันแล้วฮะ
อ่า เก้าวันได้ค่ะเก้าวันเพราะว่าเพชรเดินมาทางวันนี้ก็ประมาณวันที่แปดแล้วค่ะ
อืมเก้าวันแล้วนะครับ
ยังไม่ได้ฟื้นเลยค่ะตอนนี้
ครับเอ่อคุณคุณแพทครับผมขออนุญาตถามเรื่องนี้นิดนึงตอนนี้
ใช่ค่ะ
ในมุมของเงินเนี่ยนะครับที่มีการบริจาคกันเข้าไปเนี่ยนะฮะทางคุณหนูแดงกับคุณแม่บอกมาว่ามันจะมีบัญชีอยู่ทั้งหมดสองบัญชี บัญชีหนึ่งเนี่ยเป็นบัญชีของทางมูลนิธิอะไรนะฮะเมื่อกี้
ใช่
ของ คนค้นบุญค่ะ
คนค้นบุญก็เป็นคนประสานให้
ค่ะ
นำเงินเข้าบัญชีของทางคุณเองถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าอีกบัญชีหนึ่งเป็นบัญชีที่ทางเกาหลีเขามีการบริจาคถูกไหม
ใช่ค่ะ
สองบัญชีรวมกันตอนนี้เป็นเงินเท่าไหร่แล้วครับที่มีอยู่
อืม ประมาณ สามแสนค่ะสามแสนกว่าเพราะว่าอยู่ถ้าเป็นเงินเกาหลีนี่ก็คือเป็นหกหกล้านวอนค่ะแล้วเงินไทยนี้อยู่ที่แสนเก้าค่ะ
ครับคือรวมทั้งสองอย่าง ทั้งสองบัญชีตกประมาณ
ก็ ก็สามแสนกว่าค่ะประมาณนี้ค่ะ
สามแสนกว่านะฮะ โอเคสามแสนกว่าเห็นบอกว่าคุณเดินทางไปที่นั่นเนี่ยทาง เจ้านายของแววจะเอาเงินก้อนนี้อีกเหรอ
ใช่ค่ะใช่
ทำไมอ่ะมันเป็นเงินที่บริจาคไปช่วยคุณคุณแววไม่ใช่เหรอทำไมเขาจะมาเอาเงินก้อนนี้ไป
อ่า อ่าไม่แน่ใจเพราะว่าเขาเขาเป็นคนเจ้าของไข้ค่ะก่อนที่แพทย์จะมาถึงใช่ไหมคะเขาจะเป็นเจ้าของไข้อ่าของพี่ก่อนหน้านั้นแล้วเขาบอกว่าเขาจ่ายไปแล้ว
เออ
ประมาณเจ็ดล้านวอนนะคะ
อ่าเขาจ่ายไปเจ็ดล้าน
ก็อยู่ที่ เขาเขาบอกว่าเขาขอสักครึ่งนึงได้ไหมหรือว่าสี่แสนอะไรประมาณไอ้ยสี่สี่ล้านวอนอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่าของเงินคืน
แต่
อ่า
พอมาถึงลงเครื่องมาถึงแล้วก็มาโรงพยาบาลวิ่งตรงมาโรงพยาบาลเขาก็มาเอาพาสปอร์ตพาสปอร์ตแล้วก็มาเปลี่ยนชื่อ ชื่อจากชื่อที่เขาเป็นเจ้าของคนไข้ให้เป็นชื่อของแพทโดยตรงเลยอะค่ะ
อ่า
เขาก็
แล้ว
เรื่องเองเลยก็ให้แพทเซ็นและแพทก็เป็นเจ้าของไข้โดยถาวรค่ะ
ครับเห็น เห็นบอกว่าเขาจะให้คุณเนี่ยไปทำงานแทนพี่สาวซะงั้นด้วยใช่ไหม
<laughs> อ่ามีค่ะมีแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้คิดจะทำค่ะเพราะว่าไม่คิดอยู่แล้วค่ะเรื่องนี้มีค่ะแต่
เออเพราะเราไปแบบถูกต้องตามกฎหมายถูกไหมเราคือแค่ต้องการไปดูแลพี่
ใช่ค่ะ
นะฮะอ้าวโอเคนะครับวันนี้คุณอยากได้ความช่วยเหลืออะไรยังไงบ้างครับ
ก็ส่วนตัวก็มาวันแรกไม่รู้จักใครเลยค่ะไม่รู้จักผู้ใหญ่ไม่รู้จะไปยังไงเหมือนกันค่ะไปเดินทางต่างประเทศก็ไม่เคยเดินทางมาเลยค่ะ ภาษาอะไรก็ไม่ค่อยค่อยได้เท่าไหร่ค่ะ
เอาเอางี้เอาเป็นว่าคุณต้องการความช่วยเหลือยังไงสำหรับพี่สาวคุณบ้างฮะ
ก็มา อ่าอยากให้ ทางทางสถานทูตนะคะอ่า ประสานงานให้ ทางโรงพยาบาลนะคะให้ให้กลับไปรักษาตัวที่ไทยอะค่ะให้เร็วที่สุดเพราะว่าตอนนี้ยอดค่าใช้จ่ายก็พุ่งพุ่งถึงหลักสิบวอนแล้วอะค่ะตอนนี้
สิบสิบสิบล้านวอนเหรอหรือไงสิบ สิบวอนนะ
สิบล้านวอน
สิบล้านวอนนะ
สิบล้า นที่ไปเช็คเมื่อวานนี้ค่ะยอดล่าสุด
อ่าโอเคนะครับผมขอบคุณมากครับคุณแพทครับ
ค่ะค่ะ
ขอบคุณครับขอให้พี่สาวหายเร็วๆนะครับ
ขอบคุณค่ะ
อ่าโอเค แม่ วันนี้สิ่งที่แม่กังวลใจคือเรื่องอะไรบ้างฮะ
กังวลใจกลัวลูกจะไม่ได้กลับมาจ้ะ ถึงยังไงก็อยากได้ลูกกลับมาจ้ะ
อยากที่ลูกกลับมาคือที่กังวลใจเพราะว่าลูกเนี่ยเข้าเมืองผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหมฮะเรื่องนี้ยอมรับว่าผิดไหม
ค่ะ ยอมจ้ะ
คือยอมรับว่าผิด
ค่ะ
แต่แม่ไม่ได้อยากให้ไป
ค่ะ
เคยบอกลูกสาวมาให้กลับมาเถอะ
เคยบอกค่ะแต่ว่ารออีกสักครู่ก่อนแม่เขาเคยพูดว่าอย่างนี้
อืม
มีเงินสักก้อนแล้วจะพาน้องมาทำงานที่ ไทยค่ะ มาเปิดร้านขายของอะไรอย่างนี้เขาบอกแม่ว่าอย่างนี้ค่ะ
อืมอยากเก็บเงิน นะฮะอ้าวโอเคครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยเพราะว่ามันมีประเด็นดราม่าเกิดขึ้นเพราะว่าวันนี้ต้องการความช่วยเหลือแต่ในในมุมกลับกันเนี่ย ก็แน่นอนนะฮะคนก็มองว่าแววเข้าเมืองผิดกฎหมายเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นประเด็นดราม่านะครับว่าแล้วจะขอความช่วยเหลืออะไรในเมื่อคนทำผิด เขามองกันอย่างนี้ถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่ะเรื่องนี้คุณอยากให้มันมองแยกกันให้ออก
ค่ะ
ถูกไหมครับ
ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวกลับมาครับคุณผู้ชมครับ กลับมาสู่รายการโหนกระแสนะครับขออนุญาตถามทางคุณนิดนึงแล้วกัน
ค่ะ
พาแม่ไปที่ไหนมาแล้วบ้างที่ไปขอความช่วยเหลือ
อ่าไปที่ เขาเรียกอะไรนะคะกรมกระทรวงยุติธรรมของสมุทรปราการนะคะ
ครับ
แล้วก็มีศูนย์ข่าวไทย พี บี เอส ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็คือไปมาหลายที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วได้รับการตอบกลับมาว่ายังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็ล่าสุดไปที่กงสุลนะคะเขาบอกว่า จะต้องเป็นที่เป็นที่กงสุลอยู่ที่ไทยที่เกาหลี คือหน้าที่ของกงสุลตรงเนี้ยคือจะดูแลคนเกาหลีที่ไทย
อืม
ไม่ได้ดูแลไม่ได้ดูแลคนไทยที่เกาหลีค่ะ
อืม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 กระทรวงแรงงานไปยัง
กระทรวงแรงงานยังไม่ได้ไปค่ะ
ยังไม่ได้ไปนะครับทางเรามีการติดต่อไปให้แล้วนะฮะเดี๋ยวกำลังเช็คเรื่องอยู่และเดี๋ยวจะลองประสานงานดูให้กันแล้วกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในมุมของแม่เอง เป็นยังไงบ้างแม่
แม่ก็อยากได้ลูกกลับมาแต่ยังไงก็ขอความเห็นใจจากคนไทยแม่ยอมรับผิดทุกอย่างจ้ะ ที่ลูกไปผิดไอ้นั่นไปผิด กฎหมายแม่ก็ยอมรับจ้ะแต่อยากได้ลูกกลับคืนบ้านจ้ะมารักษาจ้ะ
คือตอนนี้ประเด็นที่มันเกิดขึ้นก็คือ ในมุม อีกฝากหนึ่งของสังคมเขาก็มองว่า สิ่งที่ทางคุณแววทำมันไม่ถูกต้อง
ค่ะ
ถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
เขามองยังไงเรื่องนี้เขาบอกว่ายังไงบ้างเท่าที่คุณทราบมา
ก็มองว่า คือเขาเขาเดินทางไปไปทำงานที่นั่นผิดกฎหมายอะไรเงี้ยคือก็เหมือนกับว่า จะต้องให้ช่วยอะไร
อืม
คือเหมือนกับว่าจะต้องให้ช่วย ในเรื่องอะไรให้ทางสังคมช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จะจะจะมาเรียกร้องอะไรจากสังคมในสิ่งที่เขาไปทำผิดตรงนั้นคือหนูแดงอยากจะพูดตรงนี้เลยค่ะคือ
อืม
ต้องขอโทษแทนแววแล้วก็แทนครอบครัวแววเลยค่ะขอโทษสังคม ที่แววเดินทางไปทำผิดกฎหมายอยู่ที่ต่างประเทศแล้วก็อยากจะฝากเรื่องตรงนี้ค่ะให้เป็นวิทยาทานของคนเออเป็นอุทาหรณ์ของคนที่อยากจะไปทำงานเมืองนอกต่างประเทศแล้วไปผิดกฎหมายอยากให้เป็นอุทาหรณ์นิดนึงแล้วก็
เป็นอุทาหรณ์
ในส่วนของครอบครัวแววคือรับผิดแล้วเขาก็ได้ผลได้รับผลจากการกระทำตรงนี้เรียบร้อยทุกคนแล้วโดยเฉพาะแววเขาได้รับผลจากการกระทำตรงนี้ด้วยชีวิตของเขาแล้วเขาก็สำนึกผิดไม่ว่าอะไรแล้วแต่ไม่ว่าแววจะกลับมาในสภาพอะไรแล้วแต่แววแววยอมรับผิดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นด้วยเรื่องคดีหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ค่ะแล้วก็ ทางครอบครัวแววตรงเนี้ยก็ได้รับผลกระทบ จากญาติพี่น้องจากคนในหมู่บ้านได้รับผลกระทบโดยตรงเลยค่ะคือสภาพของจิตใจลูกก็ซึมเศร้าไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หมายถึงลูกของ
ลูกของแววอะค่ะ
ลูกของแววนะฮะแววมีลูกอายุเท่าไหร่
ใช่ค่ะ มีลูกสามคนคนคนแรกอยู่ปหนึ่งค่ะ
ครับ อ่า
คนที่สองกับคนที่สามนี่อยู่อนุบาลสอง
รู้ไหมว่าแม่ไม่สบายตอนนี้
คือรู้ค่ะ รู้เพราะว่าคนในหมู่บ้านจากเสียงคนในหมู่บ้านที่พูดแบบแทรกซ้อนกันมาแบบดีบ้างไม่ดีบ้างอะไรอย่างเงี้ยจน
อืม
จนเด็กอะอาการเด็กตอนนี้คือเหมือนกับซึมเศร้าไปเลย
อืม
ก็ไม่ไม่กินข้าวเหมือนกับแม่ค่ะคือทุกคนได้รับผลกระทบคือได้รับ ได้รับกรรมจากตรงนี้แล้วจริงๆอะค่ะ
คือคือคือผมบอกงี้นะ ผมเข้าใจในมุมที่ที่คุณแดงพูดให้เราฟังนะครับว่า
ค่ะ
ความผิดของทางคุณแวว
ค่ะ
ที่เดินทางไปต่างประเทศเพื่อไปหางานทำ
ใช่ค่ะ
นะฮะโดยการลักลอบเข้าเมืองถือว่าผิดกฎหมายแต่สิ่งที่คุณพูดมาเนี่ยขอโทษนะผมว่ามันไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นเพราะคุณแววไม่ได้ไปฆ่าใครตาย
ใช่ ใช่ค่ะ
นะ ผมว่าคุณไม่จำเป็นที่ต้อง ต้องพูดถึงขนาดที่ว่านี่มันคือกรรมของแม่หรือกรรมของครอบครัว มุมของผมผมมองอย่างนั้น
ค่ะ
ผมมองว่าผิดก็ว่าไปตามผิด
ค่ะ
จะมีเรื่องของบทลงโทษทางข้อกฎหมายก็ว่ากันไป
ค่ะ
แต่ทีนี้ในมุมของด้วยความหนึ่งเขาเป็นแม่เป็นลูกของคนคนหนึ่งเป็นคนที่ไม่มีสตุ้งสตางค์แต่วันนี้
ใช่ค่ะ
เหมือนไปติดเกาะอยู่ที่นั่น
ใช่ค่ะ
แล้วเจ็บป่วย
ค่ะ
ผมว่ามันก็เป็นเป็นเรื่องอีกมุมหนึ่งนะมันอาจจะต้องแยกกันเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าโทษตัวเองอย่าโทษแม่ก็อย่าโทษตัวเองว่าแววผิดเพราะเราไม่ใช่เขาเขาอาจจะแค่ต้องการไปหางานทำแล้วลักลอบเข้าเมืองแบบผิดกฎหมายแต่เขาไม่ได้ฆ่าใครตาย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคำพูดที่จะบอกว่า จะให้สังคมช่วยอะไรเพราะทำผิด ผมว่า มันยัง บทลงโทษเขายังไม่ถึงขั้นนั้นถึงขนาดที่ต้องตัดขาดกันแล้วก็ไม่ช่วยเหลือกันผมว่ายังไม่ถึงขั้นนั้น นะอันนี้ผมอันนี้ผมเป็นกำลังใจให้แล้วกัน
ค่ะ ค่ะพี่
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวทางรายการจะลองประสานดูให้กันแล้วกันนะครับว่าจะมีทางไหนได้บ้างที่จะช่วยเหลือ
ค่ะ
นะครับก็ก็อย่างน้อยก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะ
ค่ะ
นะครับถึงแม้ว่าจะ มีในมุมของ การหลบหลบหนีเข้าเมืองไปหางานทำก็ก็เข้าใจนะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาไม่ใช่มนุษย์ นะฮะ
ค่ะ
อ้าวแม่ วันนี้ สิ่งที่เกิดขึ้น อยากให้ใครช่วยเหลืออะไรอยากจะทำยังไงเชิญครับแม่ครับ
ก็อยากให้คนทั้งโลกเราเห็นใจจะเห็นใจแม่ทั้งไอ้ อันยังไงก็ยอมรับผิดจ้ะผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือจ้าให้สงสารเมตตาจ้ะ
ให้ช่วยเหลือ ให้คน ให้คนไทยด้วยกันนะคะคือสงสารเมตตาแววหน่อยเพราะว่าที่แววต้องไปทำงานต่างประเทศตัวเขาเองก็ไม่ได้อยากจะไปหรอกค่ะแต่ว่าด้วยภาระหนี้สินแล้วก็ลูกเต้าที่ต้องดูแล
ค่ะ
หนี้สินทุกอย่างที่บีบคั้นแม้แต่ตัวเขาเองที่ไปต่างประเทศก็ไม่ได้บอกแม่เลยเพราะว่ากลัวคนในครอบครัวหรือญาติพี่น้องไม่ให้ไปแต่สิ่งที่เขาโฟกัสคือ เงินคือผลตอบแทนที่จะได้มาช่วยแบ่งเบาภาระช่วยคลี่คลายปัญหาภาระหนี้สินเท่านั้นเอง
ครับ
ค่ะ
เอาละครับก็มีเบอร์โทรศัพท์ไหมฮะที่จะติดต่อเบอร์อะไรฮะ
มีค่ะ
เบอร์อะไรครับ
ศูนย์หกสองค่ะ
อันนี้เบอร์ที่เขาจะโทรเข้ามาโทรได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ศูนย์หกสองครับ
สามห้าสอง
สามห้าสอง
แปดศูนย์สี่แปดค่ะ
แปดศูนย์สี่แปดนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับต้องการจะช่วยเหลือโทรศัพท์เข้ามาได้ที่เบอร์นี้
ได้ค่ะ
นะครับหรือใครมีทางไหนอยากจะช่วยอะไรก็โทรเข้าไปแล้วกัน
ค่ะ
นะฮะ
ให้คำปรึกษาอะไรได้ค่ะ
ได้ครับวันนี้เป็นกำลังใจให้นะครับขอให้คุณแววกลับเมืองไทยโดยปลอดภัยยังไงก็คนไทยด้วยกันขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณพี่น้อง
คุณผู้ชมครับเรื่องนี้อาจจะ ขออนุญาตนะครับแยกเป็นสองประเด็นนะฮะประเด็นแรกในมุมของความผิดที่มีการหลบหนีเข้าเมืองไป แล้วก็ไป ทำงานอยู่ที่เกาหลีนะครับของคุณแวว อีกมุมหนึ่งก็อยากจะให้มองว่าเป็นเรื่องราวของคนไทยนะฮะตอนนี้ก็ป่วยเจ็บอยู่ที่นู่นเส้นเลือดในสมองแตกต้องการความช่วยเหลือจากหน่วยงานไหนก็ตามแต่ที่สามารถช่วยเหลือได้ฝากด้วยจริงๆนะครับอย่างน้อยก็เป็นคนไทยด้วยกันถึงแม้จะจะทำผิดเดี๋ยวมาว่ากันในมุมของเรื่องของทำผิดแต่ในมุมของมนุษยธรรมที่ต้องช่วยเพื่อนคนไทยกลับมาอีกเรื่องหนึ่งนะครับ